สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทานผักครับ โดยเฉพาะพวกน้ำผักปั่น น้ำผลไม้ปั่น ทานยังไงให้สุขภาพดีสุดๆ เลือกยังไง ส่วนผสมยังไง ทานแล้วยิ่งหุ่นดี ไม่ใช่ยิ่งทานยิ่งอ้วน ยิ่งทานยิ่งตัวบวมนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ โอเค ครับ ก็สำหรับเรื่องของ การทานผัก การทานผลไม้เนี่ย ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าถ้าท่านทานผัก ทานผลไม้เนี่ยแบบสดๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาไปผ่านการปรุงแต่งอะไรเนี่ย มันดีที่สุดอยู่แล้ว มันดีที่สุดอยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรสู้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคำถามที่ว่าน้ำผักปั่นกับผักสด หรือว่าผักที่เอาไปผัดน้ำมันมะกอกที่เป็นน้ำมันชั้นดีนะครับ หรือว่าผลไม้สดเทียบกับผลไม้ปั่นอะไรดีกว่า ผมก็บอกเลยครับบอกว่าผักสดนะครับ หรือว่าผักที่ผัดกับน้ำมันมะกอก หรือว่าผลไม้สดที่ไม่หวานมากที่น้ำตาลต่ำอย่างนี้ดีกว่าแน่นอน ดีกว่ามากๆด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าทานไม่ได้ล่ะ ต้องบอกงี้ฮะว่านักเรียนในคลาส VIP ของผมนะครับ Ketogenic Diet Low Carb Diet แล้วก็ Intermittent Fasting เนี่ย คือก็จะมีหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่บอกว่าเนี่ยไม่ชอบทานผักอ่ะจะทำยังไงดีจะทำยังไงดี แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าผักมันสำคัญนะครับ ผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันสำคัญ แต่ก็กลัวปุ๊บว่าเฮ้ยทานไปทานไม่ได้อะทานแล้วมันไม่อร่อยทำยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำผักปั่นหรือเขาเรียกว่า vegetable smoothie หรือ fruit smoothie นะครับก็คือเป็นผักปั่นรวมกับผลไม้บ้างรวมกับเลมอนบ้างรวมกับมะนาวบ้างนะครับแล้วก็มีผักหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันจะทำให้อร่อยไงมันทำให้ทานได้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามีคนไปทานพวกน้ำผักปั่นน้ำผลไม้ปั่น แต่ปัญหาคือยิ่งทานแล้วยิ่งอ้วน ยิ่งทานแล้วยิ่งอ้วน ยิ่งแย่ ยิ่งแบบลดน้ำหนักไม่ได้ ยิ่งแบบอ้วนมากๆนะครับ เพราะว่าไม่เข้าใจสิ่งนี้ครับหนึ่งคือท่านจะต้องเลือกผักและผลไม้ให้ถูกต้อง ผักและผลไม้จะต้องเป็นผักและผลไม้ที่เป็น low carb หมายความว่าคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งนั้นต่ำน้ำตาลต่ำนะครับ ผักก็คือเช่นผักใบไม่ใช่ผักหัว ผักใบเช่นอะไรบ้างล่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักเคล celery นะครับ หรือว่าเป็นพวก แตงกวานะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ คือป๋วยเล้งอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ ผักเขียวๆท่านกินอะไรอ่ะ เป็นผักใบสีเขียวๆหรือเป็นผักแบบเหมือนหัวกะหล่ำสีเขียวๆนะครับ ปั่นได้หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดผักที่มันอยู่ใต้ดินหัวเผือกหัวมันอย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าลองเอาไปปั่นหรือลองเอาไปเผาลองเอาไปกินนะยิ่งกินยิ่งอ้วนนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ผักก็ต้องเลือกให้ถูกต้องเลือกผักแป้งต่ำนะครับ อันที่2ครับต้องเลือกผลไม้น้ำตาลต่ำนะครับ ผลไม้น้ำตาลต่ำเนี่ย มีเยอะมากๆและอร่อยมากๆ เช่นตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายได้หมดสตรอเบอรี่มัลเบอรี่บลูเบอรี่นะครับได้หมดนะครับอาจจะต้องเชอร์รี่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะมันหวานนิดนึงนะครับกีวีก็ได้นะครับผมบอกให้ มะพร้าวก็ได้นะเนื้อมะพร้าวก็ได้แคนตาลูปก็ได้ใช่ไหมโอ้โหเยอะมากๆเลยผักผลไม้เนี่ยนะครับแบบไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทาน low carb diet ทาน ketogenic diet ทานผลไม้ไม่ได้ผมบอกเฮ้ย ถ้าเกิดเรามีความรู้อ่ะเราทานได้นะแต่ถ้าเกิดเราฟังเข้ามาอย่างเดียวอ่ะไม่ได้เรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องเราก็คงทานไม่ได้เราก็คงทำเขาเรียกว่าคงจะใช้วิธีลดน้ำหนักที่ลดได้เร็วที่สุดนะครับลดได้ถาวรลดได้ยั่งยืนที่สุดได้ยากนั่นก็คือ low carb diet กับ ketogenic diet ซึ่งมันจะลดความเสี่ยงทั้งโรคเบาหวานโรคไขมันโรคความดันโอ้โหเยอะไปหมดเลยอ่ะเสียดายมากๆเพราะว่าไม่มีความรู้ไงแต่ถ้ามีความรู้เนี่ยอย่างท่านฟังผมสอนเนี่ยได้เลยเอาไปใช้เลยและอันต่อมาครับนั่นก็คือการเพิ่มความ creamy ของมันให้อร่อยโดยส่วนใหญ่จะไปใส่อะไรไปใส่นมอย่างเงี้ยนมนี่นะอันตรายมากนะครับคือถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่คาร์โบไฮเดรตสูงมากเพราะฉะนั้นเลือกนมให้ถูกต้องนมแอลมอนด์ครับดีมากๆเลยนะครับและจะเสริมอย่างอื่นได้ไหมได้ถ้าเกิดเราไม่อยากใส่นมอยากให้มัน creamy นะครับอร่อยอะโวคาโดครับจากของไทยของต่างประเทศได้หมดนะครับหรือไม่อยากอีกไม่ชอบอีก peanut butter ครับเนยถั่วที่ไม่มีน้ำตาลนะท่านต้องหาเนยถั่วไม่มีน้ำตาลนะไอ้เนยถั่วที่แบบกินแล้วหวานเจี๊ยบอ่ะไม่ใช่นะยิ่งกินยิ่งอ้วนนะอันนั้นน้ำตาลเยอะต้องดูให้ดีๆเนยถั่วต้องไม่มีน้ำตาลจะเป็นถั่วอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะแอลมอนด์นะครับถั่วพิสตาชิโอถั่วโอเยอะแยะนะครับมีขายเยอะมากๆต้องไม่มีน้ำตาลหรืออาจจะใส่กะทิก็ได้เห็นไหมเทคนิคมันเยอะมากๆเลย คราวนี้ครับมันก็ยังมีเทคนิคเพิ่มไปนะครับโดยการใส่น้ำมะนาวหรือน้ำเลมอนเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีรวมทั้งกับตัวมะนาวกับเลมอนเนี่ยนะครับเป็นผักผลไม้นะครับเป็นผลไม้นะครับพวกนี้เป็นผลไม้นะครับที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำมากๆซึ่งสามารถที่จะใส่ได้แล้วเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยรสชาติมันจะดีขึ้นข้อแรกเลยนะข้อที่2นะครับมันจะทำให้ตัวสมูทตี้เนี่ยมีสีสดใสถ้าสมูทตี้ของเราเนี่ยเป็นผักใบเขียวแล้วก็ใส่อะโวคาโดด้วยสีเขียวสวยเลยถ้าเราใส่มะนาวไปอีกนะมันจะเขียวแบบสวยมากเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้นานด้วยอันนี้สามารถที่จะเอาไปใส่ในตู้เย็นใส่ใน เขาเรียกว่าสามารถที่จะถนอมอาหารได้ด้วยซึ่งก็ดีมากๆนะครับลองดูนะครับแล้วก็ใส่ใบมิ้นท์เพิ่มหน่อยนะครับเพื่อให้สดชื่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับน้ำผักผลไม้ปั่นดีไหมดีถ้าท่านเลือกเป็นนะครับแต่ถ้าท่านเลือกไม่เป็นแย่แน่บางคนบอกเฮ้ยหมอไอ้ผักผลไม้ปั่นแบบเมื่อกี้มันจืดมากเลยมันไม่หวานไม่อร่อยขอใส่อย่างอื่นเพิ่มได้ไหมได้ครับแต่ท่านต้องเลือกน้ำตาลให้ถูกต้องนะครับน้ำตาลเนี่ยนะครับถ้าเกิดใช้คือว่าน้ำตาลเฉยๆเนี่ยมักจะไม่ถูกต้องแล้วต้องใช้คำว่าสารทดแทนความหวานที่ถูกต้องที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับไม่ว่าจะเป็นอะลูโลส erythritol อินูลิน สตีเวียหล่อฮังก้วยนะครับที่ผมใช้บ่อยๆจะมี erythritol สตีเวีย drop แล้วก็หล่อฮังก้วย drop นะครับเป็นหยดๆนะครับก็สายคีโตสาย low carb นะครับนักเรียนในกลุ่ม VIP เขาก็ใช้อย่างนี้กินฮะอร่อยมากเขาเรียกว่ากินอย่างราชา แต่หุ่น slender แบบดารานะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ คือสุดจริงๆนะครับ สามารถนำวิธีที่ผมบอกนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ดีจริงๆ ดีจริงๆนะครับ คือถ้าเราเลือกสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทานน้ำตาลทานแป้งเข้าไป มันจะกระตุ้นอินซูลินของท่าน แล้วเมื่อไหร่ร่างกายโดนกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆนะครับ ท่านจะอ้วนง่ายมากนะครับ ไขมันจะสะสมรอบเอวมาก ท่านจะดื้ออินซูลิน ท่านจะเป็นเบาหวานง่าย ท่านจะเป็นความดันง่าย ท่านจะเป็นไขมันในหลอดเลือดง่าย อันตรายมากๆเลยครับ ไม่ใช่ว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะ คือไม่ใช่ว่าอายุน้อยแล้วจะไม่เสี่ยงนะ ไอ้พวกนี้มันเป็นตั้งแต่ท่านอายุ 30 20 30 ท่านมานั่งกินชาไข่มุกนั่งกินอะไรหวานๆเนี่ยนะครับ มันสะสมเรื่อยๆ พอผ่านไป 10 ปี 15 ปี พออายุ 45 50 เป็นเบาหวานแล้วครับ ไม่รู้ตัวแก้ไม่ได้นะครับ คือเสร็จทันทีนะครับ คือพอเป็นปุ๊บกินยากินยาปุ๊บโอกาสหายต่ำมาก แต่ก็ต้องบอกงี้ฮะว่าปัจจุบันเวลานี้เบาหวานรักษาหายแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ด้วยยากินยาฉีดทั้งหลายนะครับ รักษาด้วยการทาน low carb diet ketogenic diet และทำ intermittent fasting ครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันกรดไหลย้อนนอนไม่หลับคือมันดีเวอร์อะแต่มันดีจริงๆ <laughs> ก็ต้องพูดว่ามันดีจริงๆ ไม่รู้มันจะเวอร์ขนาดไหน มันดีกว่ายาแพงๆที่อยู่ในโรงพยาบาลหรูๆอะเอางี้แล้วกันเนาะก็ลองดูนะครับว่าเราจะเลือกสุขภาพของเรานะครับ หรือว่าเราจะเลือก ยาแพงๆในโรงพยาบาลหรูๆนะครับ เป็นผมผมเลือกสุขภาพอยู่บ้านดีกว่านะครับ ไม่ต้องหาตังค์เยอะๆไปซื้อยาแพงๆในโรงพยาบาลหรูๆหรอกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าหอมปากหอมคอครับสำหรับน้ำผักผลไม้ปั่นที่จะดีต่อสุขภาพจริงนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องผักที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตแป้งน้ำตาลต่ำนะครับ อยาก creamy อยากให้นุ่มนวลอร่อย เพิ่ม peanut butter อะโวคาโด almond milk ได้นะครับ น้ำกะทิได้นะครับ ใบมิ้นท์เพิ่มไปนะครับ น้ำมะนาวใส่เข้าไปนะครับ สารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ต่อจากนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เข้าสู่รายละเอียดของ Healthy Ketogenic Master Class นะครับ เป็นคอร์สนะครับ เรียนออนไลน์ที่เกี่ยวกับ Healthy Ketogenic คือสุขภาพดีตลอดชีวิตกับ Ketogenic Diet นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับ สามารถที่จะ ข้ามไปได้เลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ และท่านสามารถที่จะนะครับนำความรู้นะครับที่ผมสอนในช่วงแรกนั้นนะครับ ไปปรับใช้กับชีวิตของท่าน ไปดูซิว่าจะสามารถทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปได้แค่ไหน และผมมั่นใจครับว่าชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าใครอยากที่จะลงลึกจะไปลุยด้วยกันนะครับ อยากจะมีเพื่อนฝูงนะครับ หลายร้อยคนหลายร้อยชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ และก็มีมาเพิ่มเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ ก็คือแบบมีสุขภาพดีไปด้วยกันไปตลอดชีวิตเนี่ย มาอยู่ในคลับของเรามาอยู่ใน family ของเราเนี่ย ก็สามารถไปฟังต่อ ตามที่ผมเนี่ยจะเล่าให้ฟังได้เลยครับ แล้วบอกเลยบอกว่าพิเศษมากๆสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นนะฮะจะเห็นเลยหนังสือเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ อยู่บนนี้ หนังสือนี่คือหนังสือจำนวนเล็กน้อยครับผมใช้คำว่าจำนวนเล็กน้อยที่ผมย่อยมานะครับผมแบบกลั่นออกมาเพื่อนำมายื่นให้ท่านแบบง่ายๆนะครับสรุปมาเป็นบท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 นะครับไม่ใช่เอาหนังสือมาแปลให้ท่านฟังนะเอามาแบบเขาเรียกแก่นๆที่เหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ketogenic diet ที่สำหรับคนที่อายุน้อยและ ketogenic diet สำหรับคนที่อายุมากเกิน 50 ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นหนังสือ Obesity Code ที่ดังมากๆของ New York Times นะครับอันดับหนึ่งนะครับหรือเรื่องการทำ Intermittent Fasting นะครับการทำ Easy Ketogenic Everyday คือสามารถทำได้ทุกวันทำได้ตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ Ketogenic สำหรับ Busy People คือใครที่ยุ่งมากๆก็สามารถทำ ketogenic ได้ไม่ต้องทำอาหารทานเองสามารถไปทานข้าวข้างนอกกับเพื่อนได้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและไม่จำเป็นที่จะต้องออกกำลังกายหนักครับแบบโอ้โหโคตรสุดยอดอ่ะพูดเองนี่ยังตื่นเต้นเองเลยนะครับคราวนี้มาดูฮะ ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดคอร์สเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ท่านช่วยลองนึกย้อนกลับไปเลยนะว่านะครับท่านได้เสียเงินกับการที่ลองผิดลองถูกลองลดน้ำหนักลองรักษาสุขภาพต่างๆไปมากเท่าไหร่แล้วแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่าแล้วมันกลับมาอ้วนหรือเปล่าแล้วชีวิตของเราตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับอยากให้ย้อนกลับไป คราวนี้ครับผมจะยกตัวอย่างแค่เล็กน้อยมาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ท่านอาจจะเสียไปโดยคาดไม่ถึงนะครับบอกเลยนะครับอันแรกครับอาหารเสริมนะครับซึ่งชื่อมันก็คืออาหารเสริมนะฮะแต่บางคนทานเป็นอาหารหลักเลยทีเดียวนะครับก็ไม่เข้าใจว่าจะทานเพื่ออะไรนะครับทานอาหารเสริมเพื่อคุมน้ำหนักเพื่อให้สุขภาพดีผมว่า แหมมันก็แปลกๆนะครับเอางี้แล้วกันว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยต้องมี 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทต่อเดือนเนี่ยต้องโดนนะครับสำหรับอาหารเสริมนะครับไม่รวมนู่นนี่นั่นโน่นเสริมนั่นเสริมนี่โอ้ยอีกเพียบนะฮะ3เดือนเท่าไหร่ 4,500 ปีหนึ่งเท่าไหร่ 18,000 ครับ 18,000 บาทต่อปีสำหรับอาหารเสริมของท่านนะครับไม่ใช่อาหารหลักนะครับบางทีเราก็แทบไม่รู้ตัวหรอกครับว่าเราเสียไปกับเรื่องพวกนี้นะครับยังมีอีก ฟิตเนสผมไม่ได้ต่อต้านการออกกำลังกายนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่ต้องออกต้องที่ฟิตเนสได้ก็โอเคใช่ไหมแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบออกแบบรุนแรงเหนื่อยทรมานอีกวันหนึ่งไปทำงานไม่ได้มันไม่จำเป็นไงอยากมีสุขภาพดีหรือว่าอยากที่จะมีน้ำหนักที่ยอดเยี่ยมมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำขนาดนั้นเอางี้ฟิตเนสต่อเดือนเนี่ย 1,500 บาทต่อเดือนแถมช่วงนี้ก็ปิดปิดเปิดเปิดเมืองขาดทุนย่อยยับไม่รู้ว่าฟิตเนสจะปิดจะเจ๊งอะไรหรือเปล่าเยอะไปหมดวุ่นวายไปหมดนะครับปีหนึ่ง 18,000 เอาอีกเทรนเนอร์นะครับก็ คือถ้าท่านอยากจะแบบโอ้โหซิกแพคแบบแข็งแรงไปแบบเล่นกล้ามผมว่ามีเทรนเนอร์ก็โอเคแต่ถ้าอยากสุขภาพดีหุ่นดีผมว่าไม่ซีเรียสป่ะ <laughs> ไม่ซีเรียสป่ะนะครับก็คือ10,000อ่ะ10 ครั้งประมาณ10,000อ่ะก็ไม่ใช่ถูกๆอ่ะก็เขามีความรู้ความสามารถแต่ก็ต้องจ่ายให้เขาใช่ไหมฮะเอางี้ไม่มีเทรนเนอร์ก็ได้เอาซื้อลู่วิ่งซื้อจักรยานมาไว้ที่บ้านจัดไปนะฮะ home gym 50,000ครับอย่างต่ำนะครับที่ท่านเสียไปตอนนี้เอาไปตากผ้าหรือเปล่าลองดูดิตากผ้าอยู่หรือเปล่า คราวนี้ไปต่อกันครับไปต่อกันที่คอร์สนวดลดไขมันหรือว่าคอร์สสุขภาพหรือคอร์สอะไรก็ตามอ่ะ <laughs> คือที่เดินขายกันทั้งนั้นน่ะโอ้โหพอนวดเสร็จแล้วจะหุ่นดีเข้าเครื่อง blah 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 ก็ไม่ว่านะฮะก็แล้วแต่ชอบอันนี้แต่ประมาณราคานะครับค่าเฉลี่ยนะครับอันนี้เอาแบบไม่ได้หรูหราเลยนะครั้งละ 5,000 บาทนะครับแล้วท่านทำครั้งเดียวอ่ะไม่มีฮะเขาขายเป็นคอร์สเขาไม่ได้ขายเป็นครั้งนะครับเขาขายเป็นคอร์สเพราะนั้นคอร์สหนึ่งต้องโดนสัก 50,000 นะครับยังไม่รวม option ต่างๆนะครับนวดลดไขมันนั้นนวดหน้าไปด้วยไหมคะทำนู่นทำนี่ก็นะครับก็เขาต้องขายนะครับมันก็ราคาประมาณนี้ฮะที่ท่านเสียไปแล้วเป็นไงครับ ก็นั่นแหละครับผม <laughs> นะครับคราวนี้มาดูครับอันนี้ก็ดีนะครับอาหารสุขภาพรายเดือนนะครับอาหารสุขภาพรายเดือนจริงๆแล้วผมว่าก็ไม่เลวนะครับเพียงแต่ว่าท่านลองดูสิครับว่าถ้าท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้ออาหารสุขภาพรายเดือนเพราะว่าท่านมีความรู้ต่างๆที่จะเลือกอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะออกไปกินข้างนอกไป hang out กับเพื่อนก็เลือกอาหารได้ถูกต้องนะครับการทำอาหารที่บ้านอย่าง happy ง่ายๆมีเทคนิคต่างๆมันไม่จำเป็นที่จะต้องเสียให้กับอาหารสุขภาพที่มาเป็นเซตเช่น 10,000 บาทต่อเดือนเพื่อลดน้ำหนักนะครับปีหนึ่ง120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทคือรายจ่ายต่อปีเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนี่คือค่าเฉลี่ยนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยยังมีมากกว่านั้นนะครับคอร์ส ketogenic diet นะครับบางร้านนะครับ 20,000 บาทต่อเดือนนะครับก่อนที่จะกินผมว่าเรียนก่อนดีกว่าไหม <laughs> เรียนก่อนดีกว่าไหมอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินเยอะขนาดนั้นนะครับคือใครมีตังค์เนี่ยผมไม่ได้ห้ามแต่ว่าถ้ามันไม่จำเป็น มันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องเสียมากขนาดนั้นเนาะ คราวนี้ยังไม่รวมขนมสุขภาพมากมายขนมสุขภาพผมก็ทานนะฮะแต่ท่านแน่ใจได้ไงว่าที่ท่านซื้อสุขภาพ ที่ท่านซื้อ เขาผสมของที่สุขภาพจริงๆนะครับมีบางอย่างที่อาจจะไม่จริงก็ได้นะและผมบอกเลยครับอันนี้คือปัญหาของคนที่ ทาน ketogenic diet แล้ว fail นะครับหรือว่าลดความอ้วนแล้ว fail เพราะว่าไม่รู้จริงๆว่าไอ้แบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่ดีต่อสุขภาพนี่คือ key ครับนี่คือ key เอางี้แล้วกันนะครับถ้าท่านหุ่นดีแบบถูกวิธีอ่ะ ชีวิตท่านอ่ะ จะไม่ต้องมาเสียเงินอะไรกับพวกนี้เลยนะครับผมว่าปีหนึ่งเนี่ย เป็นแสนนะครับเป็นแสนนะครับไม่อยากจะพูดถึงเป็นล้านมันมีคนเสียเป็นล้านนะ <laughs> เสียเป็นล้านไม่ได้เลยนะโคตรน่าเศร้าเลยนะครับคราวนี้ถ้าท่านอยากหุ่นดีแบบถูกวิธีเอางี้ดีกว่านะครับถ้าท่านหุ่นดีแบบถูกวิธีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตของท่านนะครับสุขภาพดีตลอดชีวิตนะครับมีความมั่นใจนะฮะโอกาสต่างๆเข้ามานะครับแค่โอกาสต่างๆเข้ามาครับสมมุติว่ามี ท่านดูดีอะอะไรมันก็ดีครับท่านหุ่นดีสุขภาพดีอะไรมันก็ดีอ่ะไม่ต้องไปโรงพยาบาลชีวิตไม่ดีอ่ะมีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักชีวิตมันเปลี่ยนครับผมบอกเลยโลกในปัจจุบันเนี่ยเขาก็ดูบุคลิกภาพดูลักษณะท่าทางดูว่าท่านสุขภาพดีหรือเปล่าทั้งนั้นแหละครับไม่มีใครเขามาดูจากภายในก่อนหรอกเขาดูจากภายนอกก่อนนะฮะมันเป็นเรื่องปกติแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูภายในแต่เราสุขภาพดีจากภายในนะที่ผมจะสอนเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะแล้วบอกเลยไม่ต้องไปเสียเงินอะไรกับที่ไม่จำเป็นอ่ะแล้วท่านก็จะมีเงินเก็บปีหนึ่งเป็นแสนนะครับบอกเลยเป็นแสนเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วมีครอบครัวที่ happy ผมบอกเลยครับมันจำเป็นครับสุขภาพดีครอบครัวก็ไม่ลำบากไปด้วย happy นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปโรงพยาบาลไม่จำเป็นที่จะต้องขาดงานไม่จำเป็นต้องเสียเงินโอ้โหเยอะแยะไปหมดอ่ะนะครับแล้วก็เรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของสุขภาพนะฮะเรื่องของความรักมันมีส่วนเกี่ยวข้องหมดนะครับมันมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดครับบอกเลย คราวนี้คอร์สนี้เหมาะกับใครอะครับเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับท่านหรือเปล่าเยอะแยะมากครับคนที่เหมาะนะครับมีอย่างนี้ฮะคนที่เคยล้มเหลวในการลดน้ำหนักเอ่ยคนที่อยากมีสุขภาพดีตลอดชีวิตเอ่ยนะครับคนที่ไม่ชอบนับแคลอรี่ในการลดน้ำหนักคนที่น้ำหนักนิ่งโยโย่คนที่เริ่มทาน keto diet หรือทานแล้วล้มเหลวแล้วทานมีปัญหานู่นนี่นั่นโน่นนะครับทานแล้วไม่มั่นใจโคตรเหมาะคลาสนี้นะครับคนที่ออกกำลังกายหนักๆไม่ไหวคนน้ำหนัก100กว่าให้ไปวิ่งออกกำลังกายมันจะไปไหวได้ไงฮะแต่ ketogenic ช่วยท่านได้ครับคนที่เสี่ยงเป็นเบาหวานความดันไขมันสูงผมบอกเลยฮะ ketogenic เนี่ยนะฮะอาหารรักษาโรคครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันในคอร์สหายมาเยอะแล้วครับกรดไหลย้อนไมเกรนต่างๆนะครับประจำเดือนผิดปกติหายมาเยอะแล้วครับมาลองดูกัน คราวนี้ครับมาลองดูกันว่าราคาคอร์สนี้เท่าไหร่นะครับเอางี้ดีกว่าผมให้ ท่านลองนึกดูว่าไอ้ราคาคอร์สนี้มันควรจะเท่าไหร่มันควรจะเท่าไหร่เพราะว่ามันจะเป็นคอร์สที่เปลี่ยนชีวิตท่านไปตลอดชีวิตอะตลอดชีวิตนะไม่ใช่เรียนแบบ3เดือนแล้วก็อีก3เดือนก็ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ครับเรียนวันนี้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับเปลี่ยนไปตลอดชีวิตนะครับโอกาสหน้าที่การงานความรัก everything everything จริงๆนะครับแล้วบอกแล้วว่ามีคนเปลี่ยนไปแล้วหลายร้อยคนและเปลี่ยนเพิ่มทุกๆวันท่านคิดว่าเท่าไหร่ ลองคิดดูนะครับ เท่านี้ครับราคาเต็มคือ 15,900 บาทนี่คือราคาเต็มที่ขายตามปกติเลยที่ปกติผมขายคือ 15,900 บาทนะครับ เรียนได้ตลอดชีวิต เรียนได้ตลอดชีวิตชัดเจนนะครับอันที่2มีขั้นตอนให้ทำตามได้ง่ายมากๆนะครับ แบบ 28 วันนะแบ่งเป็น 4 ช่วงวันที่1ถึง7วันที่8ถึง14นะครับวันที่15ถึงวันที่21วันที่22ถึงวันที่28มีวิดีโอให้ทำตามแบบสั้นๆนะครับวิดีโอหนึ่ง10ถึง15นาทีนะครับท่านทำตามแค่นี้นะครับยังไม่ต้องเรียนเลยนะจริงๆมีบทเรียนแบบรวมเป็น10ชั่วโมง20ชั่วโมงเลือกเรียนได้เลยนะครับ แค่ทำตามแค่บทเรียนสั้นๆแค่นี้ผมบอกเลยนะครับ5โล10โลสุขภาพดีไม่ยากจนเกินไปนักนะครับบอกเลยง่ายจริงๆแล้วก็มีบทเรียนอัปเดตให้ตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเข้ามาในคอร์สแล้วเป็นแบบคอร์สตายๆอ่ะคอร์สแบบ พอแล้วไม่อัปเดตแล้วเรียนกันไปครูเก็บเงินไม่มีนะครับอัปเดตตลอดนะครับหนังสือที่ผมเปิดให้ดูตอนแรกเนี่ยนั่นมันแค่ส่วนนิดเดียวนะครับคอร์สต่างๆที่ผมไปเรียนจากต่างประเทศเอ่ยนะครับหนังสือที่อัปเดตออกมาใหม่เอ่ยนะครับผมจะย่อยจะขยี้จะกลั่นออกมานะครับป้อนให้ท่านแบบสบายๆนุ่มๆเลยทีเดียวนะครับคราวนี้ราคาเต็ม 15,900 บาทนะครับปกติราคานี้ไม่มีลดนะครับราคานี้เลยนะครับใจเด็ดมากนะครับ แต่ถ้าท่านเห็นคลิปนี้ นะครับเหลือเพียง 5,900 บาทเป็นไงครับโคตรคุ้มอ่ะผมคิดในใจเลยโคตรของโคตรของโคตรโคตรคุ้มนะครับเอาง่ายๆแค่หนังสือที่ผมโชว์ให้ท่านดูนะครับ100,000นะครับ100,000นะครับที่ซื้อมาที่ผมซื้อมาอ่านพวกหนังสือพวกคอร์สออนไลน์หลักแสนขึ้นไปนะครับและถ้ารวมที่ผมเรียนมาทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่อยากจะบอก <laughs> แต่ว่าแพงแล้วกันเอาว่าหลักแสนอาจจะเอาไม่อยู่นะครับแต่ผมย่อยมาให้ท่านในราคาเพียง 5,900 บาทเรียนได้ตลอดชีวิตมีขั้นตอนให้ทำตามได้แบบโคตรง่ายและมีบทเรียนใหม่อัปเดตตลอด เป็นไงสุดไหมสุดนะโคตรอะสมัครเลยไหมสมัครเลยไหม <laughs> แต่ผมนะฮะยังไม่พอฮะยังกังวลผมคิดว่าต้องมีท่านที่แบบยังกังวลแบบเอ้ยแล้ว มันจะทำได้จริงเหรอวะอะไรอย่างนี้คือผมคิดว่าถ้าท่านฟังมาถึงนาทีนี้ได้นะเพราะมันนานอยู่เหมือนกันนะที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมว่าท่านอยากสุขภาพดีตลอดชีวิตแล้วล่ะ ท่านอยากหุ่นดีตลอดชีวิตท่านอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนไปท่านอยากมีอนาคตที่ยอดเยี่ยม แต่ท่านอาจจะยังกังวลอยู่อาจจะยังกังวลอยู่นะครับ เช่นเรียนแล้วทำไม่ได้อะ มันจะปรึกษาใครอ่ะไม่รู้จะถามใครแล้วกังวลว่ามันแบบทานคีโตไปจะมีผลต่อสุขภาพแบบเฮ้ยทานแล้วสุขภาพแย่ป่ะวะไปอ่านนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะ นะฮะเขาเรียกความรู้แตกซ่านฮะคือไปอ่านในอินเทอร์เน็ตไงไอ้นั่นน่าจะใช่ไอ้นี่น่าจะใช่ซุปเปอร์กูรูเต็มไปหมดนะฮะก็ไม่รู้ใครรู้ถูกรู้ผิดนะฮะก็ว่ากันไปนะฮะ แต่เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นครับบวกโบนัสไปเลยนะครับผมให้คำปรึกษาเองในคอร์สนะครับเป็นกลุ่มที่ผมให้คำปรึกษาเองมันจะมีกลุ่มที่ผมไม่ได้ให้คำปรึกษาเองด้วยนะก็ไปเรียนแบบนั้นไปเรียนเฉยๆไม่มีผมปรึกษาไม่มีอะไรทั้งสิ้นไปเรียนเสร็จก็ตัวใครตัวมันแต่กลุ่มนี้ผมให้คำปรึกษาเองเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะ และมีไลฟ์สดตอบคำถามเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้นนะไลฟ์สดตอบคำถามนะครับและสามารถฝากคำถามไว้ได้ถ้านะครับไม่ว่างตรงเวลาเขียนไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ขยี้ให้กลั่นให้เคลียร์กันสุดๆแล้วผมเข้าไปตอบคำถามให้ทุกวันนะครับผมเข้าไปตอบคำถามให้ทุกวันท่านพิมพ์ทิ้งเอาไว้ผมเข้าไปตอบด้วยตัวผมเองนะครับตอบด้วยตัวผมเองทุกคำถาม เป็นไงครับฟังแล้วเป็นไงฮะสมัครเลยไหมฮะสมัครเลยไหมฮะผมว่าคุ้มโคตรๆคุ้มจนแบบผมฟังเองยังขนลุกอ่ะแบบเฮ้ยมึงจะคุ้มไปไหนวะเนี่ยเวอร์ไปป่ะโม้ป่ะเนี่ยก็บอกเลยถ้า ท่านเข้าไปเรียนท่านจะรู้เองนะครับว่า มันมีมากกว่านี้ <laughs> มันมีมากกว่านี้ เอางี้แล้วกัน นะฮะ ยังไม่พอสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เลยนะผมเพิ่มให้อีกนะครับผมอยากจะเพิ่มให้อีกให้แบบเขาเรียกว่า ท่านจ่าย1ท่านได้10ไปจากผม ท่านจ่ายเพียงแค่1ส่วนท่านได้ประโยชน์ไปเกิน10ส่วนจากผมผมต้องการอย่างนี้มากกว่าแล้วผมบอกเลยว่าผมอยากให้คนที่สมัครมีความตั้งใจนะครับมันไม่ยากจนเกินไปและอยากให้มีสุขภาพดีไปด้วยกันใครไม่ตั้งใจใครเข้ามาเล่นๆไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมา คลับเราไม่อยากได้ครับเราอยากได้คนที่อยากมีสุขภาพดีตลอดชีวิตมาเล่นๆไม่ต้องมานะครับไม่ต้องมานะครับคราวนี้ครับอยากให้เพิ่มอีกเพิ่มอะไรนะครับก็คือเพิ่มอีก5บทเป็น5บทพิเศษอัปเดตปีนี้เลยนะครับอัปเดตแบบสดๆร้อนๆนะครับซึ่งก็จริงๆอัปเดตตลอดอยู่แล้วแต่อันนี้มาแบบพิเศษเลยนะครับเป็นเรื่องที่แบบคนที่อยากจะเริ่มทาน ketogenic หรือว่าคนที่แบบค้างคาใจอยู่เนี่ยได้คำตอบแน่นอน 1เทคนิคการทานคีโตแล้วพัก แบบเบื่อขี้เกียจทานน่ะสามารถพักได้ไหมแล้วถ้าพักอย่างไรให้กลับมาทานได้พักยังไงให้ยังผอมยังหุ่นดีเหมือนเดิม มีจัดให้นะครับเทคนิคการทานคีโตสำหรับผู้สูงอายุมีจัดให้นะครับเทคนิคการลดไขมันด้วย keto diet ใครไขมันสูงมาจัดให้นะครับเทคนิคการทานคีโตโดยไม่ต้องทำอาหารเองใครทำอาหารไม่เป็นไม่ต้องกลัวมาเดี๋ยวจัดให้นะครับเลือกร้านอาหารให้เลือกเมนูให้จัดไปนะครับใครทาน plant based ใครเป็นเวแกนนะครับเวแกน X Keto Diet เดี๋ยวจัดให้ครับเป็นไงฮะโอ้โหแถมพิเศษอีก5บทนะฮะปกติตรงนี้ก็เกินราคาที่บอกมาแล้วครับแต่ว่าเอาไปอีกเอาไปอีกนะครับเอาไปอีกเป็นไงสุดแล้วนะครับคุ้มไหมฮะคุ้มไหมฮะถ้าท่านคิดว่าที่ผมพูดมานี้ มันน่าจะช่วยให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปได้ ช่วยทำให้นะครับท่านเนี่ยจากวันนี้นะ เพียงแค่ 28 วันนะถ้าท่านย้อนกลับมาท่านไม่ใช่คนเดิมแล้ว ท่านยอดเยี่ยมกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับแล้วถ้าท่านสนใจนะครับท่านสามารถนะครับ สมัครโดยการทักไปที่ Line @drtopstore นะครับ @drtopstore DRTOPSTORE มีแอดด้วยนะครับ หรือกดตรงนี้ครับถ่ายรูปปึ้งนะครับตรง QR code ไปนะครับแล้วมันก็จะลิงก์เข้าไปแล้วพิมพ์ว่าสมัครเรียนครับสมัครเรียนค่ะสมัครเรียนคีโตสมัครอะไรก็ได้แต่บอกฮะว่าสมัครเรียนนะครับคราวนี้คุณแอดมินนะครับคุณแอดมินเป็นพยาบาลนะครับไม่ใช่แอดมินไก่ๆกากานะครับของผมแอดมินเป็นพยาบาลนะครับสอนเป็นหมอแอดมินเป็นพยาบาลนะครับไม่ใช่เอาใครมาแบบดูแลไม่ใช่นะครับทุกคนต้องเป็น professional นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโบนัสที่ผมพูดมาทั้งหมดราคาที่ผมพูดมาทั้งหมดสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะครับโดยปกติก็ 15,900 เข้าคลาสธรรมดานะครับไม่มีไลฟ์สดนะครับตอบคำถามไม่ได้ทุกวันนะครับบอกเลยท่านพิเศษสุดๆนะครับสำหรับนะครับนาทีนี้คนเห็นคลิปนี้เท่านั้นและ จำนวนจำกัดนะครับบอกเลยจำนวนจำกัด
ครับถ้าพร้อมแล้วครับเราก็ไปลุยกันได้เลยครับ ไปเป็น Family เดียวกันสุขภาพดีตลอดชีวิตด้วย Ketogenic Diet ครับแล้วพบกันครับบ๊ายบาย